เก็บกันต่อครับ นะครับ มาเก็บดอกแค นะครับ หลายๆครับเอาไว้ต้มไว้แกง นะครับ เอาไว้ต้มไว้แกงเอาไว้ลวกกินกับป่นกับแจ่ว นะครับเอาเก็บก่อน <laughs> หลายๆ นี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ ของ ขวัญจาก ธรรมชาตินะครับ นี่คือของขวัญจากธรรมชาติ นะครับที่ธรรมชาติมอบให้เฮา นะครับดอกแค่ขาวจุนพูน นะครับมอบให้ คนได้อยู่ได้กินนะครับ เฮาต้องหันมานะครับใส่ใจ กับสุขภาพกันนะครับแล้วก็หันมาใส่ใจกับธรรมชาติกันให้มากขึ้นนะครับ นี่แหละครับของอยู่ของกินอีสานบ้านเฮา นะครับหากินได้ตามธรรมชาติครับบ่ว่าจะเป็น ยอดผักขี้เหล็กผักกระเดา ผักกระโดน นะครับ แล้วก็ดอกแค่นะครับ ที่พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่คือ ที่เก็บนะครับเดี๋ยวไปเก็บอีกส่วนหนึ่ง นะครับอยู่ ข้างนอกนะครับ เก็บได้หมวกหนึ่ง นะครับเอา เทมาข้างนอก เก็บไปครับหลายครับนั่นกระแมน ขาวๆนั่นกระแมน นะครับ หลายอยู่ นะครับเก็บตัวนี้กับสิพ่อดอก นะครับ ไปลวกนะครับลอกใส่มันออก นะครับลอกใส่มันออก เวลา จะลวกนะครับ ลอกใส่มันออกแล้วก็ลวก น้ำร้อนนะครับ พุ่นละจน กาว่าพอดีพุ่นละ นะครับ เฮาก็มาแพ็ค น้ำเย็นไว้ ล้าง น้ำเย็นไว้ ล้างน้ำเย็นไว้แล้วก็ เฮาค่อยแพ็คเข้าตู้เย็นครับคันบ่เฮ็ดกินมื้อนั้นนะครับ เฮาก็แพ็คเข้าตู้เย็นไว้ ลวกกินกับตำส้มก็แซ่บ นะครับ เมดหน้าดอกไปนะครับก็จะเป็น หน่วยแคบัดนี้ นะครับเขาก็มาลวกคือบัก กินไม้นี่แหละเห็นบ่ครับงามบ่ ครับ งามบ่นี่คือ ดอกแค นะครับดอกแค แคนานะครับคนไทยเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นแคทงแคท้าแคโคก นะครับนี่แหละนะครับอาหารการกินบ้านเฮา นะครับนี่งาม เดี๋ยวเอาไปแบ่งกัน นะครับ แบ่งกันนะครับให้ได้กิน กันทั่วกันถึง นะครับให้ได้กินทั่วถึงกันนะครับนี่คือดอกแค เอา พี่น้องหลายอยู่ดิพุ่นนะ พุ่นนะเอา บ่หน่อยเด้ครับ บ่หน่อยเด้ นะครับ ผู้ บางคนเพิ่นก็บ่รู้จักว่าเฮาลอกใส่มันหม่องใดนะครับ โทรศัพท์บ่มีแนวจับนี่ครับ ลอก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 นะครับเห็นบ่ มันจะมี ลอกฉีกเลยครับ ฉีกแล้วนี่ครับมันจะเป็นรูปทรงนี้ เฮากระเด็ดตัวนี้ออกเลยนี่นี่ครับเกสรนี่ นะครับเด็ดเกสรออก นี่ครับมันจะ เป็นจังซี่ นี่ครับมันจะมีแต่ดอก เกสรออกแล้วนะครับแล้วก็นำไปลวก กล้องบ่ชัดบ่แล้วก็นำไปลวกนะครับไปกิน นะครับหลายเติบ นะครับแกงก็ได้ นะครับแกงขึ้นเอาใหม่เฮานี่แหละ นะครับ เอา นะครับก็ ไว้กินกันนะครับไว้ นั่นกันนะครับสำหรับผู้กินเป็นผู้กินบ่เป็นกะ นะครับแนะนำกันกินไปเนาะครับของขวัญจากธรรมชาติปลอดสารพิษ นะครับปลอดสารพิษแท้ 100% นะครับ เอา นะครับดอกแคทงดอกแคนานะครับเห็ดง่ายหาง่ายนะครับช่วง นี่แหละครับดอกกำลังออกนะครับเอาไปก่อนพี่น้องครับเก็บแล้วแล้วครับ